เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกับผมกฤชศิลปชัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับวันนี้ผมขอร่วมอภิปรายญัตติเกี่ยวกับปัญหาที่ดินทำกินของพี่น้องประชาชนครับ ท่านประธานครับที่ดินทำกินของประชาชน เป็นปัญหามาอย่างยาวนานครับไม่ว่าจะรัฐบาลไหนก็ ทำไม่สำเร็จเสียทีหนึ่ง และนี่ก็คือปัญหาเรื่องที่ดินทำกินของพี่น้องชาวระยองจังหวัดที่มี GDP อันดับต้นๆของประเทศ จังหวัดที่เป็นเมือง EEC จังหวัดที่นักลงทุนหมายปอง แต่ราษฎรอีกนับหมื่นคน ที่อยู่ในพื้นที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ในที่ดินทำกินของตัวเองครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านรู้จักเกาะเสม็ดไหมครับ เกาะเสม็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศที่มีชื่อเสียง จนนักท่องเที่ยวต่างตั้งฉายาให้ว่ามาเสม็ดเสร็จทุกราย แต่ที่เสม็ดนี่แหละครับพี่น้องประชาชนยังปวดอกปวดใจกับปัญหาที่ดินทำกิน ของผู้ที่อยู่อาศัยมาก่อนการประกาศเขตอุทยาน หากเราย้อนกลับไปปี 2522 ครับ ก่อนจะมีการประกาศเขตอุทยานเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้ได้เข้ามาทำการสำรวจพื้นที่เพื่อเตรียมที่จะประกาศเขตอุทยานแห่งชาติ และเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแจ้งต่อชาวบ้านที่อยู่อาศัยในพื้นที่เกาะเสม็ดว่า หากท่านได้อยู่ทำกินมาก่อนหรืออยู่มาแต่เดิมเนี่ยท่านยังสามารถทำกินต่อไปได้ และได้มีการสรุปไว้ในรายงานที่เสนอไปยังกรมป่าไม้ด้วยครับว่า บนเกาะเสม็ดนั้นมีชาวบ้านอยู่อาศัยทั่วทั้งเกาะเสม็ด โดยในรายงานก็มีการอ้างอิงถึงผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้น ความว่าเกาะเสม็ดเป็นชุมชนและเป็นหมู่บ้านมานานแล้ว ต่อมาครับในปี 2524 ครับก็ได้มีการประกาศเขตอุทยานเกิดขึ้นแต่ไม่ได้มีการ หมายแนวเขตที่ชัดเจนครับ ชาวบ้านก็ได้ทวงถามและได้รับการชี้แจงว่าได้มีการกันพื้นที่ทางทิศเหนือของเกาะเสม็ดออกแล้วตามแผนที่แนบท้าย700 ไร่แต่ชาวบ้านไม่ยินยอมครับเดี๋ยวผมขอไปสไลด์ก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับ สไลด์นี้นะครับจะแสดงให้เห็นว่า พื้นที่ที่ทาง อุทยานบอกว่าได้กันเขตพื้นที่ออกไปแล้ว700 ไร่ก็คือบริเวณตรง สีเหลืองๆครับท่านประธาน ตรงนั้นคือพื้นที่แนบท้ายประกาศที่อุทยาน บอกว่า นี่คือ700ไร่ที่กันออกแต่พอมีการสำรวจรังวัดจริงๆตรวจสอบแล้วครับ ไม่ถึง700ไร่ก็คือประมาณสัก200ไร่เท่านั้นเอง หากดูจาก สีทุกสีรวมกัน ลองบวกด้วยตัวเลขดูครับถ้าเอาทั้งหมดรวมกันนี่แหละมันถึงจะเท่ากับ700ไร่ ดังนั้นผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในยุคสมัยก่อนตอนทำแผนที่แนบท้าย เจ้าหน้าที่บอกว่าการพื้นที่ออกไปแล้ว700ไร่แต่ ประกาศแนบท้ายจริงๆวัดได้จริงๆแค่ประมาณ200ไร่ครับท่านประธานมันจึงเป็นปัญหาต่อมาครับว่าทำไมชาวบ้านเขาถึงไม่ยินยอมกัน เพราะว่าเนื่องจากทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเนี่ยยังไม่ได้ถูกกันออก และในปี 2525 ก็มีการสำรวจใหม่ครับ แต่ก็ไม่เป็นที่ยินยอมของชาวบ้านเพราะว่าการสำรวจไม่ถูกต้อง แต่ก็ยังเป็นข้อยืนยันได้ครับว่า ตามหลักฐานที่ปรากฏ ในหลักฐานของอุทยานนี้ก็ปรากฏตามบัญชีรายชื่อผู้ครอบครองพื้นที่บนเกาะเสม็ดซึ่งสำรวจเมื่อปี 2525 ถือว่ามีประชาชนอยู่อาศัยมาก่อนจริงนะครับเป็นหลักฐาน จากนั้นก็มีอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับในพื้นที่เกาะเสม็ดมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่หลายครั้งหลายคราว เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แต่ว่าก็ ยังไม่จบเสียทีจุดท้ายชาวบ้านเริ่มไม่ไหวครับต่อสู้กันอย่างยาวนานเหลือเกินจนสุดท้ายก็ต้องตัดสินใจเช่าที่ของธนารักษ์ตามมติกบร.ที่ 7/2543 แต่เช่าแล้วก็ยังไม่จบครับท่านประธาน เนื่องจากธนารักษ์และอุทยานก็ใช้แผนที่กันคนละแผนที่อีก ทำให้มีผู้เช่าตามมติกบร.หลายรายถูกฟ้อง ดำเนินคดีโดยอุทยาน จนมีการบังคับคดีให้ต้องขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกจากนอกพื้นที่ที่เขาอยู่กินกันมารุ่นต่อรุ่น ท่านประธานครับ ปัญหาประกาศเขตที่ดินทับชาวบ้าน ที่อยู่อาศัยมาก่อนยังมีอีกหลายพื้นที่ครับอีกพื้นที่หนึ่งก็คือของพี่น้องตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางแล้วก็ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองซึ่งเป็นพื้นที่ของคุณสว่างจิตเลาหะโรจนพันธ์และคุณกมลทัศน์กิติสุนทรสกุลครับ ที่ทำกินของชาวบ้านห้วยโป่งและสำนักท้อนมีการอยู่อาศัยมาก่อนเพราะมีประวัติความเป็นมาชัดเจนครับ มีการ ประกาศตั้งหมู่บ้านของกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ปี 2457 นะครับหรือว่าแม้แต่ประวัติการสร้างวัดชากหมากตั้งแต่ปี 2467 สร้างโรงเรียนวัดชากหมากในปี 2480 หรือแม้กระทั่งประวัติของหลวงพ่อหอมครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังก็มีประวัติว่าเกิดขึ้นที่หมู่บ้านสำนักท้อนตั้งแต่ปี 2433 ซึ่งประวัติศาสตร์เหล่านี้เกิดขึ้นก่อนการประกาศกฤษฎีกาห่วงห้ามของกรมป่าไม้ที่มาประกาศเอาปี 2492 ทั้งสิ้นครับ อีกทั้งคณะรัฐมนตรีเคยมีมติไปแล้วเมื่อปี 2514 ครับให้ดำเนินการออกเอกสารสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชน ให้แล้วเสร็จ แต่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่รู้ว่ากระทำการอย่างไรนะครับเวลาผ่านมา 52 ปีจนบัดนี้ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆเกิดขึ้น ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมพี่น้องยังไม่มีที่ดินที่อยู่อาศัยอยู่และในปี 2556 รัฐบาลเพื่อไทยในสมัยนั้นนั่นแหละครับที่เป็นผู้ที่จะดำเนินการออกเอกสารสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนแต่ว่าเกิดเหตุการณ์รัฐประหารขึ้นในปี 57 เสียก่อน ผมจึงขอฝากท่านประธานครับผ่านไปยังรัฐบาลได้โปรดเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับคนระยอง และคนไทยทั่วประเทศอย่างเป็นธรรม ที่ดินทำกินคือความมั่นคงของประชาชนมันคือกระดุมเม็ดแรกที่จะเป็นหลักประกันในชีวิตของประชาชน พวกเขาเหล่านี้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเอกสารสิทธิ์เพราะเขาอยู่มาก่อน บรรพบุรุษของเขาได้อยู่อาศัยทำกินกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วครับแล้วรัฐเนี่ยเพิ่งมาประกาศเขต พื้นที่ทับที่ของชาวบ้านชาวบ้านเองได้แต่มองตากันปริบๆครับว่าเมื่อไหร่ความเป็นธรรมจะเกิดขึ้นกับพวกเขาเสียที ผมขอฝากรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับโปรดไปดำเนินการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนให้จบ ทำได้ในสมัยนี้ยิ่งดีครับขอบคุณครับ